จากปัญหาทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเลลดลงจากการเพิ่มขึ้นของเรือและเครื่องมือประมงที่จับสัตว์น้ำทุกขนาดส่งผลกระทบต่อชาวประมงพื้นบ้านหมู่ 7 ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาที่ประกอบอาชีพประมงเป็นรายได้หลักและต้องการให้อาชีพประมงอยู่ได้เป็นอย่างมากจึงได้รวมกลุ่มกันในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในนามสมาคมประมงพื้นบ้านชายฝั่งอ่าวไทยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาที่มีอยู่จำนวนกว่า 300 ลำและจากการที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของอาชีพประมงพื้นบ้านจึงได้อนุมัติงบประมาณในปี 2562 จำนวน 500,000 บาท ตามโครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชุมชนชาวประมงพื้นบ้านในการทำซังเชือกเพื่อสร้างเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำเปรียบเสมือนบ้านปลาด้วยการนำภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำซังเชือกในการใช้วัสดุในท้องถิ่นอย่างทางมะพร้าวไม้ไผ่กระสอบทรายและเชือกและการนำเชือกผูกติดกับทุ่นแกลลอนที่มีคุณสมบัติทนแรงกระแทกทนต่อการกัดกร่อนของน้ำทะเลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากำหนดเขตอนุรักษ์ทางทะเล 500 เมตรจากฝั่งส่วนความยาวแล้วแต่ชุมชนจะกำหนดในการจัดทำซั้งบ้านปลาจำนวน 350 กอในพื้นที่เขตอนุรักษ์วางซั้งบ้านปลาและขยายครอบคลุม 15 เขตในพื้นที่อำเภอระโนดอำเภอสทิงพระและอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาและห้ามทำประมงด้วยเครื่องมือทุกชนิดเป็นการป้องกันการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายที่รุกเข้ามาในพื้นที่ชายฝั่งอีกด้วย
กิจกรรมการสร้างเขตอนุรักษ์และก็วางซังนะครับหรือสร้างบ้านปลานะครับก็เป็น กิจกรรมที่ส่งผลดีต่อชาวประมงสามารถ จับสัตว์น้ำได้เพิ่มขึ้นมีผลตลอดแนวชายฝั่งนะครับพอเขาเห็นผลนะครับที่เขาทำได้และมันเป็นผลที่เขาสัมผัสได้จริงนะครับก็ จิตสำนึกมันจะเกิดมาจากข้างในนะครับ
การวางซังปลาเป็นกิจกรรมที่ชุมชนให้การยอมรับถึงผลจากการวางซังพบว่าบริเวณดังกล่าวมีปลาเล็กปลาน้อยมาหลบอาศัยร่มเงาเป็นจุดดึงดูดปลาขนาดใหญ่ให้เข้ามาบริเวณนี้เพื่อหาอาหารจึงเป็นแหล่งห่วงโซ่อาหารที่อุดมสมบูรณ์นอกจากนี้ช่วยฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำตลอดแนวชายฝั่งและการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำยังส่งผลให้เกิดโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชาวประมงพื้นบ้านมากขึ้นเพื่อการรักษาความมั่นคงทางอาหารให้มีความอุดมสมบูรณ์และสนับสนุนอาชีพและความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้านและชุมชนโดยรอบให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
นี่เมื่อก่อนมัน ค่อยก็ลำบากทางนิดหากินประธานท่านประธานเขาประชุมกันถึงครั้งนี้ขึ้นมาก็ ดีกว่าเดิมกันภูมิปัญญาชาวบ้านเขา และชาวบ้านเขาก็ภูมิใจที่ได้ตรงนั้นมาให้ชาวบ้านกันอยู่ดีกินดีต่อไป
อยากขอบคุณรัฐบาลด้วยที่ให้งบประมาณมาสมาคมอำเภอสทิงพระชาวบ้านชาวประมงทุกท่านยินดีมากที่ได้สั่งมาที่ได้พบมาตรงนี้ผมอธิบายว่า เราทำยังไงต้องทำให้ ชาวบ้านอยู่ได้ให้ปลามากขึ้น เพื่อสนองเสนอกับชาวประมง300กว่าลำนี้ให้ดีขึ้นก่อนหน้านี้ปลามันไม่มีปลามีน้อย กุ้งก็มีน้อย ก็เลยขอสั่งจากรัฐบาลมา ตอนนี้เลยทำเป็นอนุรักษ์เพราะกุ้งจะปล่อยจากชายฝั่งพอปล่อยปั๊บสัตว์น้อยนี่มันจะเข้าอยู่ในปากกลางนะไทยซังนะมันพอตัวใหญ่ประมาณ2 เดือน3มันตัวใหญ่มันจะเดินออกไปนอกพอเริ่มพฤศจิกาธันวานะเริ่มแล้วมันเริ่มใหญ่แล้วจับได้แล้วเลยปลาที่ไม่มีมันก็มีกันตอนนี้มีปลากุเลามีปลาอินทรีมีปลาโทงปลาโทงปากเหล็กนั้นและตัวหน้าตอนนี้ปลากับปลามีเยอะกติกาคือว่า4 เดือนนี้ไม่ให้ชาวประมงวางเลยอวนใน500 เมตรถ้าใครฝืนนี่ปรับ 2,000 บาทมันจะดีขึ้นมากชาวบ้านมันชอบใจแล้วดีใจแล้วว่าจับได้มากเยอะ
นับได้ว่าสมาคมประมงพื้นบ้านชายฝั่งอ่าวไทยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการบริหารจัดการร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลให้สัตว์น้ำนานาชนิดคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้งและขยายแนวคิดการอนุรักษ์ไปยังพื้นที่ใกล้เคียงตั้งศูนย์อนุรักษ์เพาะฟักลูกปูม้าและสัตว์น้ำบ้านพังสายเพื่อปลุกจิตสำนึกการอนุรักษ์ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางยกระดับความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้านให้ดีขึ้นทั้งด้านการอนุรักษ์การฟื้นฟูการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำให้อุดมสมบูรณ์และการควบคุมการนำทรัพยากรสัตว์น้ำขึ้นมาใช้เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุด นี่คือผลลัพธ์จากความตั้งใจของสมาคมชาวประมงพื้นบ้านหมู่ 7 ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะที่ได้ร่วมกันในการอนุรักษ์ชุบชีวิตสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อเป็นแหล่งอาหารสร้างรายได้ให้กับชุมชนกำไรที่ได้นั้นก็คือรอยยิ้มและความสุขนั่นเองค่ะ